สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ พี่เท้งค่ะ
ค่ะ พี่ป๋องค่ะ
วันนี้นะคะเรามาในธีม Summer School เรียนสนุกได้ทุกที่
Summer School เรียนสนุกได้ทุก
นะคะ วันนี้พี่เท้งก็มีหนังสือแนะนำนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เขาเริ่มประกาศรับสมัครสอบออนไลน์เข้าม.1
อ้าว
แล้วค่ะพี่ป๋องคะ
เดือนไหนคะพี่เท้ง
เดือนหน้าต้นเดือนเลยค่ะ เขาก็จะเริ่มแบบว่าให้น้องๆหนูๆเนี่ยยื่นใบสมัครออนไลน์กันแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่บ้านเราต้องอ่านไว้ก่อนค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นนะช่วงนี้เราต้องหาหนังสือมาเพิ่มความรู้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเตรียมตัวการสอบในเทอมเข้าม.1
อืม
ของเรานะคะทีนี้พี่เท้งเอาหนังสือของสำนักพิมพ์ทั้ง3เล่มนี้นะคะพี่เท้งกับพี่ป๋องเอาของสำนักพิมพ์
ค่ะ ค่ะ Think Beyond นะคะค่ะ
Think Beyond มาฝากนะคะ เริ่มจากเล่มแรกเลยค่ะ เล่มแรกนะคะก็จะเป็นสรุปเข้มพิชิตสนามสอบป.6
ค่ะ
เข้าม.1 นะคะสำหรับเล่มนี้เลยดูนะคะ
ค่ะ
เล่มนี้ค่อนข้างหนานิดนึง แต่ว่าในนี้นะคะก็จะเป็น เขาจะนำข้อสอบที่เคยออกสอบจริงนะคะแล้วก็ครอบคลุมสาระการเรียนรู้ 5 วิชาเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
5 วิชาก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยและสังคมศึกษาค่ะพี่ป๋องคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ในนี้นะคะเขาจะบอกเทคนิคการทำข้อสอบ
ค่ะ
อย่างละเอียดเลย น้องๆหนูๆก็ตั้งใจทำข้อสอบให้ได้ภายใน
ค่ะ
30 วันเนี่ยโอ้โหอัดแน่นเลยมีทั้งเทคนิคและข้อสอบที่ออกบ่อยซ้ำๆกัน
อื ม
500 ข้อเลยนะคะสำหรับ
ค่ะ โอ้ที่เล่มใหญ่นี่เพราะว่าเนื้อหามันเยอะ
ใช่ เนื้อหาเยอะแล้วก็ในนี้จะเป็นข้อสอบที่แบบเคยออกจริงแล้ว
ใช่ โอ้ค่ะ
ซ้ำๆกันนะคะสำหรับเล่มนี้ราคาอยู่ที่
ค่ะ
480 บาทนะคะสำหรับ
โอ้ไม่แพง
สรุปเข้มพิชิตสนามสอบป.6 เข้าม.1
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนเล่มที่2ของพี่เท้งนะคะก็จะเป็นตะลุยโจทย์เข้มพิชิตสนามสอบป.6 เข้าม.1 นะคะอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะเป็นตัวอย่างข้อสอบที่ออกสอบจริงแต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะมีข้อสอบมากกว่ามีข้อสอบ
ค่ะ ค่ะ
1,200 ข้อเลยค่ะแต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบข้อสอบที่เคยออกสลับไปสลับมาวนเวียนกันแต่เป็นข้อสอบสำหรับโรงเรียน
โอ้โฮเยอะมาก ค่ะ
ดังๆแล้วก็คนไหนที่อยากเข้าม.1
อ๋อ
ในโรงเรียนดังๆทั่วกรุงเทพหรือประจำจังหวัด
โอ้ ค่ะ
ถ้าเราอ่าน2เล่มนี้นะคะรับรองได้ว่า
สอบได้แน่นอน
สอบได้แน่นอนภายใน30วันเขาบอกให้อ่านภายใน30วันค่ะพี่ป๋อง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอ่านภายใน30วันและฝึกทำข้อสอบในนี้นะคะโอกาสที่จะติดโรงเรียนดังๆประจำจังหวัดและโรงเรียนดังทั่วกรุงเทพมีสูงนะคะสำหรับเล่มนี้ราคาอยู่ที่399
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
บาทค่ะ
ค่ะ
ของพี่เท้งก็เป็น2เล่มนะคะต่อไปของพี่ป๋องเลยค่ะ
อา ใช่ค่ะ ของพี่ป๋องนะคะ เล่มนี้เลยติวเข้มข้อสอบป.6 เข้าม
ค่ะ เข้าม .1
.1 ค่ะ อันนี้สำหรับห้องเรียน Gifted
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นหลักสูตรของ English Program
โปรแกรม
นะคะ ตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่จะเตรียมสอบเข้าม.1 เหมือนกันพี่เท้ง
ม .1 ใช่ค่ะ แต่อันนี้จะเป็นห้องเรียนพิเศษใช่ไหมคะพี่ป๋องซึ่งต่างกัน
ใช่ค่ะมี5 วิชาเหมือนกันก็จะมีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็สังคมศึกษาเหมือนกันเลย
คณิตศาสตร์ ใช่ แต่ว่าห้องเรียนเนี้ยจะเป็นห้องเรียนพิเศษนะคะพี่ป๋องคะเพราะฉะนั้นอ่ะก็จะเน้นหนักมากกว่าห้องเรียนธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เขาบอกว่าเป็น top 10
ค่ะ
10 top 10 นี้นะ
ประจำจังหวัด
ประจำจังหวัดเลยนะคะซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังพี่เท้งตัว
แล้ว ใช่มีข้อสอบกี่ข้อคะพี่ป๋องคะเล่มนี้
โอ้โห 1,200 ข้อ
1,200ข้อแอบเห็นแวบแวบ
แบบใช่ไหมอ่ะไม่น้อยหน้า2เล่มนี้เลยค่ะอ่านแล้วอยากสอบเข้าโรงเรียนดังๆประจำจังหวัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ เล่มนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะพี่เท้งเนื้อหาไม่ได้น้อยไปกว่า2 เล่มนี้เลย
สองเล่มนี้เลยรับรองได้ว่าถ้าคุณอ่านให้ครบทุกข้อนะคะ
ใช่ ใช่
ฝึกทำข้อสอบ
ค่ะ
ฝึกทำตัวอย่างในหนังสือ
ใช่ ตัวนี้นะคะ
เล่มนี้
ใช่
โอกาส สูงนะคะ ที่เราจะติดโรงเรียนดังในห้องเรียนพิเศษนะคะ
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะพี่เท้งแล้วถ้า 3เล่มนี้เนี่ยเราจะสั่งซื้อช่องทางไหนบ้างคะพี่เท้ง
นะคะ ก็เพจ se-ed Book ทุกสาขาส่ง inbox หาน้องๆเราได้เลยเพจ
ค่ะ ค่ะ ที่
Facebook นะคะ แล้วก็ www.seed.com ค่ะพี่ป๋องนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ครบทุกช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะคะอ่านจบ3เล่มนี้ รับรองได้เลยสอบเข้าได้แน่นอนค่ะโรงเรียนดังๆนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เท้งกับพี่ป๋องก็นำหนังสือดีๆนะคะ
ค่ะ
มาแนะนำนะคะเราก็ขอจากกันวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันถัดไปเราค่อยมาเจอกันอีกนะคะพี่ป๋องคะ
ค่ะอย่าลืมติดตามเรานะคะค่ะ
ติดตามเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี